เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครของผมเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาชีพ sniper นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ์ดนะครับสำหรับอาชีพ sniper นะครับ หรือว่าสาย ADL นั่นเองนะครับ ว่าใส่อะไรกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดเนาะ ผมก็จะมาพูดแบบว่ารวมๆแล้วกันนะครับ อาจจะผิดถูกบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกม Ragnarok โปรโมชั่นตามนี้เลยนะฮะ อย่าลืมบอกมาจากช่อง NutserX ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Stella ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ก็เราเดินทางมาสู่ในส่วนของ High Class แล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ต้องทำการ์ดกันแล้วใช่ไหมครับ การ์ดเนี่ยเพื่อนๆใส่อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับ ผมก็อยากจะอธิบายการ์ดนะครับสำหรับสาย ADL นะครับทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็น สายเติมนะครับ ก็ผมจะรีวิวรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมใส่นะครับ มาดูตัวละครของผมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมใส่อะไรกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดเนาะอ่ะไปดูกันเลยสำหรับที่ผมใส่นะครับในส่วนของหัวนะครับ หรือหมวกผมใส่ในส่วนของการ์ดแชมป์นะครับ หรือว่าการ์ดหนูสีฟ้านะครับ status ที่บวกนะครับจะเป็น พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Max เอช พี นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีกำลังนะครับก็แนะนำไปเลยนะครับสามดาวไปเลยนะฮะถ้าเป็นในส่วนของหน้านะครับหรือว่าตานะ ก็ผมอ่ะใส่เป็นการ์ดกอบบินนะครับเพราะว่าเพิ่ง drop มาจากสมุด หนึ่งพัน เพชรนะครับ จริงๆแล้วสามารถใส่แอดการ์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการ์ดตรงนี้เนาะแล้วก็ปากนะครับผมใส่เป็น Angeling นะครับเพื่อนๆมีทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ดนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ Max เอช พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องทำการ awake หรือว่าทำการบวกก็ได้นะครับในส่วนของหลังเนี่ยผมจะใส่เป็น Deviling นะครับ Deviling จะบวกในส่วนของ Status พี บี อี Damage นะครับอย่างละ หนึ่งร้อย นะครับใส่ สอง ชิ้นก็ทั้งหมด สองร้อย แล้วนะครับก็ใส่ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องบวกก็ได้เช่นกันนะฮะต่อมาแหวนนะครับแหวนของผมเนี่ยที่ผมใส่จะเป็นแหวนปอกคอหมานะครับ เวล หกสิบห้า จากที่ผมใส่มาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าการ์ดทาโร่สำหรับเพื่อนๆสายฟรีนะครับสามารถที่จะเอามาบิวก่อนได้นะนะครับเพราะว่าการ์ดทาโร่เนี่ยมันมีราคาที่ถูกนะครับอยู่ที่หลักพันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะทำสามดาวเพื่อนๆก็ ทำก่อนได้นะครับเพราะว่ามันจะบวกตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการ์ดหนูเนาะใส่สองข้างเลยก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยผมใส่ในส่วนของการ์ดหมานะครับ strength บวกสองแล้วก็คีสี่นะครับเพราะผม drop ได้มาก็เลยเอามาใส่ก่อนนะครับผมยังไม่สามารถที่จะดึงการ์ดได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ยากอะนะครับมันยากมากๆยากมากจริงๆผมก็เลยไม่สามารถดึงการ์ดได้นะครับแล้วก็ประดับอันต่อมานะครับจะเป็นประดับหกสิบห้าเช่นกันนะครับก็อันนี้จะเป็นประดับบวกเก้าเนาะผมจะใส่แมนติสไว้อันนึงนะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมจะใส่ การ์ดหนูอีกอันหนึ่งนะครับผมจะใส่ทาโร่ทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นไปเลยนะครับจริงๆแล้วสามารถใส่ Pirate หรือว่าใส่ในส่วนของการ์ด Orc Archer ก็ได้นะครับสำหรับประดับเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับถ้ากดได้ก็ใส่นะครับถ้ากดไม่ได้ก็ใส่ทาโร่หรือว่าใส่การ์ดอะไรไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับประดับเนาะแต่จริงๆแล้วก็ควรจะมีเวลานะครับเข้ามากดการ์ดกันเพราะว่าการ์ดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ อันต่อมานะครับสำหรับรองเท้าเนี่ยผมใส่ในส่วนของการ์ดแมงวันอยู่นะครับเพิ่ม AGI บวกหนึ่งแล้วก็ ฟรีบวกสองนะครับจริงๆแล้วนะครับผมสามารถที่จะใส่ แมงสาบได้นะครับ AGI บวกสองเนาะได้มาห้าการ์ดแล้วนะครับจากการดึงก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับทำการ awake นู่นนี่นั่นก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับสายฟรีสามารถทำการ์ดสีเขียวได้เลยนะครับราคาถูกด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผ้าคลุมนะครับผมยังไม่มีการ์ดนะฮะแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อผมใส่เป็นปิกกี้นะครับ ก็จะบวก status strength หนึ่งแล้วก็ พี เอ ที เค บวกห้านะครับแล้วก็ธนูนะครับผมใส่เป็นหมาป่านะครับ Wolf Card ทั้งสองอันเลยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะทำการ awake แล้วก็ทำการอัพขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็สามารถใส่ได้ก่อนเนาะ การ์ดก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับสำหรับ Wolf เนาะแล้วก็มีในส่วนของสตูปนะครับนะฮะก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เอาไว้ลงใน Space Time นะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับธนูก็ไม่ขึ้นสิบสักทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ผมใส่อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะแนะนำอย่างไรนะครับถ้าเกิดผมสามารถเลือกได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดผมเลือก ในส่วนของการ์ดเนี่ยผมจะเลือกอะไรใส่บ้างนะครับถ้าเกิดเราเลือกได้หรือว่าการ์ดที่ผมแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับใส่กันสำหรับสาย ADL นะครับถ้าเกิดแนะนำผิดยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดมีอะไรแนะนำก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับที่ผมจัดการ์ดมานะครับคร่าวๆอ่ะนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครของผมเองนะครับผมได้อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับส่วนหัวนะครับตรงนี้เนี่ยผมเชียร์เป็นแคมป์นะครับหรือว่าหนูสีม่วงนั่นเองนะแล้วก็ในส่วนของปากนะครับก็เป็น Angering นั่นเองนะครับแล้วก็ธนูนะครับจะมีสามการ์ดนะครับที่ผมแนะนำนะครับดีที่สุด ADL นะครับหนึ่งเลยก็คือหมาป่านะครับสองเลยก็คือแมงวันแดงนะครับแล้วก็ไข่ดาวของเรานั่นเองนะครับผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันสำหรับการ์ด Hunter Fly นะครับหรือว่าแมงวันแดงนะครับการ์ดนี้นะครับจะบวก พี เอ ที เค ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบห้านะครับขณะโจมตีนะครับจะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองโดยปริมาณฟื้นฟูเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำให้กับศัตรูนะครับก็การ์ดใบนี้สามารถเอามาฟาร์มได้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่โดน monster ตีนะครับหรือว่าจะโดนป่วนอะไรประมาณนี้นะครับสามารถใส่การ์ดอันนี้ได้นะครับ Hunter Fly Card นะครับแล้วก็การ์ดไข่นะครับหรือว่า Magnolia เนาะการ์ดนี้นะครับจะบวก พี เอ ที เค สิบ เอ็ม เอ ที เค สิบ นะครับและมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ พี เอ ที เค และ Move Speed ของศัตรูนะครับแล้วก็ luck เนี่ยลดเหลือศูนย์นะฮะชั่วคราวนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับสำหรับการ์ดสีเขียวนะครับแล้วก็ถัดมานะครับการ์ดที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นงูดินแล้วก็คนเหมืองนะครับแล้วก็ Hydra นะครับสามการ์ดนี้คือการ์ดแท้นะครับไม่ใช่การ์ดสีฟ้าการ์ดปลอมนะฮะก็สำหรับตรงนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับก็ใครที่มีงบประมาณนะครับหรือว่าดวงดีก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับสำหรับการ์ดสามใบนี้นะครับผมก็แนะนำเลยอ่ะมาดูขวามือนะครับอีกข้างหนึ่งสำหรับอาวุธนะครับการ์ดตรงนี้นะครับจะเป็นทำ damage ต่อจุดๆๆก็คือทำ damage ต่อ monster เผ่าต่างๆนะครับธาตุต่างๆนะครับตรงนี้ผมก็แนะนำมาไว้ที่สามารถใส่ได้นะฮะหนึ่งเลยนะครับมังกรเขียวนะฮะการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับในตลาดเนาะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะก็แพงเหมือนกันนะครับสำหรับผมแล้วผมอาจจะขายนะครับคงไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าราคามันดีเหลือเกินนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะโจมตี monster ประเภทมังกรนะครับแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใครที่มีสามารถใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็เอาไปขายก่อนก็ได้นะครับราคากำลังดีนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เพื่อนๆรู้กันนะครับสำหรับการ์ดกอบบินนั่นเองนะครับการ์ดกอบบินนะครับจะทำ damage ต่อประเภทสัตว์นะครับแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ใครที่มีอยู่นะครับผมเชื่อว่าก็มีหลายคนนะสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเอามาฟาร์มเนาะสามารถเอามา awake ได้นะครับทำสามดาวไปเลยก็ดีนะฮะสำหรับกอบบินนะครับในส่วนถัดมานะครับการ์ดวาดอนนะครับหรือว่าการ์ดปูหรือว่าการ์ดกุ้งแล้วกันนะครับการ์ดวาดอนนะครับจะทำ damage ต่อธาตุไฟนะครับ monster ธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ นะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของค้างคาวแดงนะครับค้างคาวแดงก็ราคาแรงๆเหมือนกันนะครับสังเกตไหมครับว่าฝั่งขวาเนี่ยราคาแรงหมดเลยนะครับพวกการโจมตีเผ่าหรือว่าโจมตีธาตุเนี่ยนะครับแพงมากนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับค้างคาวแดงนะครับทำ damage ต่อ water นะครับหรือว่า ประเภทน้ำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับทำ damage ต่อธาตุลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับสำหรับการ์ดเมดาโกล่านะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเภท weapon นะครับที่ผมอธิบายมาล่าสุดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรา มาฝั่งซ้ายกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผ้าคลุมนะครับก็คือต้านทานไฟ damage บวกสิบห้านะครับสำหรับผมแล้วผมใส่นี้หรือว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าเพื่อนๆอยากใส่การ์ดไหนนะฮะแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับก็ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็สายโจมตีนะครับหรือว่า เอ ที เค Boost นะก็มีทาโร่นะครับแล้วก็เป็นพวก Pirate Skeleton นะครับหรือว่าพวก Mantis ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสาย auto skill ก็จะเป็นในส่วนของพวก Orc Archer นะครับรองเท้านะครับผมใส่เป็น Thief Bug นะครับก็คือการ์ดแมงสาบนั่นเองนะก็บวก AGI นะครับบวกสองนะครับก็ทำการซื้อมาแล้วก็สามารถบวกได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆอยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน นะครับแล้วก็ใส่การ์ดแมวก็ได้นะครับสำหรับการ์ดแมวนะครับก็บวก AGI บวกสองแล้วก็ฟรีบวกห้านะครับดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ก็ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ สามหมื่น กว่าๆนะฮะแล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับหรือว่าชุดเนาะชุดเนี่ยมีการ์ดเดียวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือตั๊กแตนนะครับสำหรับการ์ดนี้นะครับจะบวกในส่วนของ DEX สองนะครับแล้วก็ พี เอ ที เค ห้าสายฟรีสามารถดึงเอามาทำกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับโดน wizard เล่นงานบ่อยๆนะครับสามารถที่จะซื้อมาน้ำมาใส่ได้นะครับนะฮะสำหรับหัวนะครับก็ ใส่แอสกาก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ กอบบินนะครับกอบบิน เอ็ม วี พี ก็ได้นะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะฮะสำหรับหน้านะครับเพื่อนๆเลือกบินหรือว่าแอสกาก็ได้นะครับสำหรับกอบบินเนี่ยจะสร้าง damage ต่อ monster ขนาดกลางนะครับบวก สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแอสกานะครับจะโจมตีขนาดใหญ่บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็รีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับของใส่ที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับก็อยากจะใส่ประมาณนี้นะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆให้ฟังกันนะครับครับถ้าเกิดอธิบายผิดพลาดหรือว่ารีวิว skill ของการ์ดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวในส่วนของการใส่การ์ดนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดผมรีวิวผิดพลาดยังไงขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของขนนกนะครับขนนกนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆใส่ตามงบประมาณเลยนะครับแล้วก็หลักๆแล้วนะครับที่จะใส่เนาะก็จะมีอยู่ไม่ไม่กี่ชิ้นหรอกนะครับสำหรับขนนกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณนะครับใส่อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเป็น พี วี พี เนาะนะครับหรือว่าส่วนใหญ่นะครับที่เป็นสีทองเนี่ยก็ใส่สกายเทียก็ได้นะครับสกายเทียก็สามารถที่จะหาได้ทั่วไปนะครับสำหรับขนนกอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับฮอนอนะครับสำหรับอันนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับเป็น tier หกแล้วนะครับที่ผมใช้อยู่นะฮะก็จะบวก DEX บวกสามแล้วก็ พี เอ ที เค บวกอีกหกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถหาใส่ได้เช่นกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถหาใส่ได้เช่นกันนะฮะอ่ะมาดูอันต่อมานะครับสำหรับป้องกันเนาะป้องกันผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จะใส่เป็นอันนี้เข้ามานะครับก็คือบวก พี เอ ที เค แล้วก็เลือดไปด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วนะครับฮันนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ P damage ก็ได้นะนะครับเพราะว่าฮันเนี่ยจะใช้ในส่วนของ พี เอ ที เค มากกว่านะครับแต่ก็เอามาใส่ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขนนกเนาะผมยังไม่ได้อธิบายลงลึกแล้วกันนะครับก็ลองหยุดคลิปนะครับแล้วก็มาดูชื่อเอานะครับว่าผมใส่อารมณ์ประมาณไหนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีการขนนกเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้เอาไปใส่ตามบ้างนะครับก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ การ์ดตัวละคร Hunter นะครับหรือว่า Sniper สาย ADL ที่ผมชื่นชอบนะครับถ้าเกิดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับวันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเจอกัน